กิจกรรมส่งเสริมการขายเนี่ยก็จะเป็นเงิน หลายๆตัว แต่ของเราจะเรียกว่าผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ก็คือ ของแท้มาเต็มอะถ้ามาบ่เต็มคือผมกับบ่รับ เราต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวาน จริง ที่ ที่แท้จริง เบอร์หนึ่งผู้สนับสนุนเบอร์หนึ่งของผมเลยคือ ทุกคนนี่แหละครับที่ซื้อกลุ่มปิดเนี่ย ก็คือเบอร์หนึ่งของผมแล้ว เพราะว่าเราซื้อกันทั้งปี โอ้โหพลังเนี่ยเราอย่าไปพูดถึง นั่นเลยครับ เราพูดถึงเงินร้อยเนี่ยมันมีค่ามากมายนะเพราะว่ามันหลายร้อยแต่ละคนอ่ะเอาลองทบทวนดูว่าอุดหนุนสนับสนุนผมมาเท่าไหร่สมมติว่าคนละร้อย คนละร้อยอ่ารอบเดือนละสามร้อย สิบเดือนก็สามพันบาท โอ้เจ็ดหลักผมพูดผิดเจ็ดหลักพี่อิ๋วเอา เอาผู้สนับสนุนโอ้เจ็ดหลักแต่ผมไม่บอกตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า เจ็ดหลัก ตกเลขแล้วมัน เจ็ดหลักนะครับผู้สนับสนุนเจ็ด คือทุกตัวตั้งแต่เริ่มต้นแหละครับก็มีเจ็ดหลักแต่ว่า ตัวเลขข้างหน้า ไม่บอก <laughs> ปล่อยให้งง ไอ้ตรงนั้นเราเอาวางไว้ในสถานะ ของอีกสถานะหนึ่งที่คือท่านผู้ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะแต่ผู้ให้การสนับสนุนเบอร์หนึ่ง ของของเรานี้ก็คือ ทุกคนครับผม <coughs> ทุกคนเลย ที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดในแต่ละรอบ เซ็นสัญญาไม่ครับสัญญาผู้สนับสนุนเนี่ยมัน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 จะเป็นปีงบประมาณกับปีการแสดงหมอลำมันไม่เหมือนกัน ปีงบประมาณที่เป็นสากลเนี่ยเขาก็จะนับเป็นปีใช่ไหมฮะมกราถึงธันวาแต่ปีของหมอลำเนี่ยเราจะนับ เอ่อเราจะนับ กันยาถึงพฤษภา นะครับมันก็จะมาแบบบางตัวเขาจะซื้อสามเดือนบางตัวซื้อร้อยคิวระบุอีสานอย่างเงี้ยฮะบางตัวซื้อห้าสิบคิวระบุอีสานบางตัว สองร้อยคิวระบุทั่วประเทศอะไรประมาณนี้ครับ แต่เราก็มีแถม ไม่ได้ฟิกตายตัวครับเราก็มีน้ำใจ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ แฟนๆใจฟูเลยใช่ครับเบอร์หนึ่งของผมคือนี่เลยครับทุกคนที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดบ้าน เอ บี พี่แม่แม่บ้าน เอ บี ไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่ซื้อบัตรกลุ่มปิดนะฮะ มาอะไรกิจกรรมอะไรต่างๆ support ยินดีกับบอยกับแอนนี่ก็คือทุกๆคน นะฮะก็คือเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลยคือทุกคน อันเนี้ยผมหาซื้อไม่ได้ คุณแอนซื้อมาจากเซเว่นเอ้ยคุณแอนซื้อมาให้ผมแต่ผมไปตามในเซเว่นมันไม่มี พี่เพชรได้หาเสื้อนี่ให้ผมบอ พี่เพชรเจ้าได้เสื้อนี่ให้คอยบอ เจ้าได้ไปซื้อให้บอหนึ่ง
ไอ้เขาสั่งมาให้
บอ
แมนค่ะมื้ออื่นจังสิเขาไปเอา
โอเคครับ มันผมไม่อยากใช้สเปรย์ ฉีดสเปรย์เยอะแล้วทีนี้มันสูดดมเข้าไปเข้าไปในปอด ปอดก็บ่ค่อยดีช่วงโควิด ใครยังไม่เข้ากลุ่มรีบเลยนะครับดีใจไปเลยค่ะเอาจริงจริงเลยครับบ้าน เอ บี บ้านแฟนเนี่ยบ้านแฟนคลับใจเกินร้อยทุกๆบ้านเนี่ยก็คือแฟนคลับก็คือผู้สนับสนุนเบอร์หนึ่งหมายเลขหนึ่งของผมเลย แต่ก็อย่าลืมนะครับถ้า รักใจเกินร้อยใครมารักเราเราก็ support ครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ที่มาสนับสนุนใจเกินร้อยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ อยู่ในท้องตลาด อยู่ อยู่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่รอบตัวของทุกคนที่ทุกคนต้องใช้ต้องกินต้องจ่ายต้องไม่ว่าจะเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์ไม่ว่าจะเป็นอ่า ยาสีฟันคอเกตไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ยฮะ ก็ต้องเลือกใช้ ปุ๋ยที่มาสนับสนุนใจเกินร้อยนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็น อาร์ตยากันยุงอะไรประมาณนี้ฮะ เบอร์ดี้โรบัสต้ากาแฟ ขอ